สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz วันนี้เราเล่น Wuchang ในแมปบทสีชาตินะ เจอบ่อยมากแบบนี้ เริ่มแรกก็หาคนก่อนเลยจ้า อยู่ไหนกันนะ วิ่งหูขึ้น อยู่ไหนวะ หายแล้ว งั้นเราไปบริเวณแตกเล็กแล้วกันนะ เหมือนจะมี ใช่ไหม มีเถอะ เออ เจอละคนหนึ่ง แล้วบทหญิง เกกี้นะ เราได้เปรียบนะคนว่าเครื่องประดับของชุดของอีเก๋เนี่ยเธอมันเรืองแสงแล้วเราเห็นว่านางอยู่ไหน เราจะเห็นเป็นแสงทะลุกำแพงมันนิดๆนะ แล้วก็จะเห็นว่านางเดินไปไหนทุกคน ถ้ามองดีๆก็จะเห็นโดนไปจ้าหนึ่งแผล อือโดนอีกจ้าฟาดทีคือหลังแอนเลย ลงไปแล้วหนึ่งคนนะ คือว่าลงไวมาก ให้ก่อนอย่ารีบนะ ไปปีปีก่อนคือมีคนมา หูขึ้น มีคนอยู่แถวนี้ ก็คนนั้นคือใคร ฉันไม่เห็น เจอหนึ่งอีหมอจ้าหมอสกินสมุนไพรนะ วาดหลังเอ็นเป็นหนึ่งจ้าร่มที่ไว้คือยาวมากแม่ เอาใครมาเปิดวาร์ปอยู่ตรงนี้ เห็นบ้านหน้ามากเห็นนะ หืมไม่น่าชาร์จตีเลยไม่งั้นโดนแล้วเนี่ย ไปไล่หยอกหยอกน้องหมอกันซะเลย อีเก๋ลมนะเดี๋ยวว่าเรากลับไปหาอีเก๋ก่อนลมตรงไหนเนี่ย อ้าวเจอละล้มอยู่ตรงนี้เองเหรอ นิวจ๋า เราจะเอาไปนั่งเก้าอี้ที่เดิมนะ ปีปีก่อน โอ้ขึ้นตลอดเลยนะทุกคนแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกันนะ ไม่เจอ เปิดปีปีแล้วนะเออเจอแล้ว แล้วมดสาวมานะทุกคน ไม่มดสาวสิแค่หัวสาวเฉยเลย เราเปลี่ยนร่างก่อนจะได้ตีเร็วขึ้นนะ กระดิ่งไม่โดน โอ้โหมาช่วยกันขนาดนี้บ้าหรือเปล่านี่มากันขนาดนี้กลัวเพื่อนไม่รอดเหรอเอาพลาดไม่โดนตายละ ขอสักตัวหนึ่งเถอะให้ฉันเถอะจริงตามบล็อกกันขนาดนี้ ดิ่งเลยจ้า กดไปหนึ่งไม่โดน ตีไปแล้วอีกสองไม่โดน กดปีบก่อน อุ้ย โดน ถึงเรานี่แหละโดนแต่มันน่ะไม่โดน กระดิ่งไม่โดน ไปวางเข้าไป อ่าไม่ถึงความสั้นไปทุกคน อันนี้คือเรากดผิดนะ เขามีรูอ่ะเข้ารูไป เวียนหัวเข้ารูพิศวง เออแล้วก็ดูดวิญญาณไปจ้า รับอีกแล้ว ตั้งรูเก่งมากตายโดนสักทีเสียเวลากับมันเยอะมากทุกคนตอนนี้เครื่องเหลือสองเครื่องนะ เอาล่ะเราจะวางไปตรงนี้เครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วทุกคนเร็วมาก เกินไปไหมงง มาจ้า มาจ้ามาหาแล้ว อ่ะโอ้ยโอ้ยไม่โดน อืมอยู่กันเยอะมากเลย มากันแบบมันรวมญาติเวอร์เธอทำอะไรกันเยอะงง อีหมอนี่เมานะเมาก็ตายจ้าโดน เหมือนเครื่องนั้นใกล้เตรียมเลยทุกคนเราต้องก่อกวนก่อน มีอะไรพวกนี้นะ อีหมออันนี้เมาอีกแล้ว อีหมอพวกนี้กดแท็บไม่แม่นเลยทุกคน เหมือนเราเลยแล้วก็กดไม่แม่น เดี๋ยวปีไปก่อน อืมปั่นอยู่ฉันเห็นนะอีพวกนี้ ไม่โดน ตีแล้วนี่ ลุกอย่างนี้เลยเหรอมั่นหน้ามากอือหือ ไปช่วยก่อนแล้วกันนะ ปล่อยมันจุดเถอะมันจะได้มีตาแดงไม่ได้ตีทีเดียวเราล้มนะ เออเตรียมเนี่ย ตีปีก่อนกระดิ่งไม่โดน อืม อืมจุดแน่อ่าว่าละ อ้าวคนเดินติดละหนึ่ง เหมือนหมอ ไม่เปิดประตูนะ มาหานางหมอ มั่นหน้ามั่นหน้าต้องตายตอนหลังโดนเลยจ้า เราไปช่วยกันอีกแล้ววางไปหาก่อน สวัสดีจ้าฮัลโหล สาบเรา ดีแล้วใช้สาบไปเลยเพราะเมื่อกี้เราตีไม่โดนแน่ๆอืมลงไปสองนะ เดี๋ยวเราจับอีหมอสมุนไพรนี่เข้ามานั่งก่อนเพราะว่ามันลุกค่อนข้างที่จะเร็วนะ ก็อ่ะ อุ๊ยกดผิดอื้อหือฉันนึกว่าฉันมีปี๊บๆอยู่ฉันลืมว่าฉันเปลี่ยน skill ชิบหายแล้วเธอแต่ละกลับไปก่อน เร็วๆ Wuchang เร็วกว่านี้ลูกมันจะไปช่วยกันแล้ว มาแล้วจ้ารู้สึกว่าจะไกลไม่พอนะ แล้วก็ปล่อยมันช่วยกันเอ้ยอื้อหืออีนางนี่ อื้อหือตีนี้คือลุกได้มั่นหน้ามากทุกคน ตายจ้า ก็ปล่อยเป็นไปช่วยกันแล้วกันเนาะ ยาวๆใจยาวๆ เรื่องไปก่อนอีนางนี่ยังไม่เคยน่าเห็น เห็นฉันรู้สึกว่าฉันเห็น ออร่าสีเหลืองๆเธอมันเด่นมาก ตาย นี่มีวาร์ปไหม มีวาร์ปเลยอื้อหือ ถ้าฉันวาร์ปไม่โดนนะคือมันจบนะ ชาร์จตีอืมโดนจ้าหลบที่ไวฉันมันยากเลยนะ ฟาดถึงที่หลังแอนล่มคือยาวมากยาวไม่ไหวแล้ว ตาแดงเราหมดแล้วนะทุกคนอีพวกนี้ยื้อจนตาแดงเราหมดเลยอะ ฉันมาหาแล้วโดนสาปเอาละอีหมอคริสต์มาสอีหมอคริสต์มาสตายจ้าหลังแอนไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวแม่มดสาวอีหมอตัวนี้ลุกเองไม่ได้แล้วนะ เราไปล่าแม่มดสาวต่อ แม่มดสาว อุ้ย โดนสาป สามสองหนึ่งอืมโดนไกลมากแม่ไกลไกลไม่ไหวแล้วไกลจริง เรายอมแพ้ ชนะจ้า ตอนนี้ก็เราเล่นแรงนะทุกคนดาวก็ขึ้นนะก็เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ให้ฉันด้วยนะ Thanks for watching จ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ